ก็ ขอสวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดีปีใหม่ ประจำปี 2564 นะครับ วันนี้ผมก็จะมาให้ข้อมูลเกี่ยวกับกุมารทอง ของวัดสายไหมนะครับ ก็เป็นกุมารทองไอ้มะขามบันดาลทรัพย์เนื้อสัตตโลหะ รุ่นนี้ น่าจะออกประมาณปี 2562 นะครับ ผมมีอยู่2องค์นะครับ มีอยู่2องค์นะครับ2องค์ จริงๆรุ่นนี้ก็มีหลายเนื้อนะฮะ ถ้าท่านผู้ชมดูจากคลิปที่แล้วเนี่ยนะครับก็ได้ลงรายละเอียดไว้พอสมควรนะครับ รุ่นนี้น่าจะออกเมื่อประมาณ 2562 ราคาที่เช่าหน้าวัด ของเนื้อสัตตโลหะจะอยู่ที่600 บาท นะครับ แกะมาให้ชม นะครับ หน้าตาท่านก็จะเป็นอย่างนี้ ที่ฐานท่านก็จะมีอุดมวลสารนะฮะ อุดผงมวลสาร ครับ ก็ ตอนนี้ที่วัดหมดไปนานแล้วนะครับ ที่ผมก็มีเหลืออยู่2องค์เปิดให้บูชาอยู่ ที่แฟนเพจลาเลอครับ ถัดมารุ่นล่าสุดนะครับ ก็จะเป็น ไอ้มะขามบันดาลทรัพย์นะครับ รุ่นเหนือปัตตภีมีแล้วรวยนะฮะ ก็จะมีหลายขนาดนะครับขนาดที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี้จะเป็นขนาด 2.5 เซนนะครับแล้วก็จะมีขนาดใหญ่ก็มี ขนาดองค์5นิ้วก็มีนะครับ ก็รุ่นเล็กที่เป็น 2.5 เซนจะมี2เนื้อนะฮะก็คือเป็นเนื้อ เนื้อไม้มะขามกับเนื้อไม้ตะเคียนนะครับอันนี้เป็น เนื้อไม้เสาตะเคียนทองตกน้ำมันนะครับ ลองแกะชมนะครับ นี่นะเสาตะเคียนทองตกน้ำมัน ถ้าท่านผู้ชมสังเกตดีๆจะเห็นว่าเนื้อไม้เนี่ยมีความมัน มีการเปื้อนน้ำมันจะมีคราบน้ำมันอยู่ เห็นไหมฮะ เนี่ยนะครับจะมีเนื้อไม้จะมีความมัน อยู่ แล้วก็หลวงพ่อเขาจะลง ครับ อักขระ ยันไว้นะครับ เนื้อไม้ตะเคียนตกน้ำมัน นะครับ ส่วนในรุ่นนี้จะเป็นเนื้อไม้มะขาม ตายพายนะฮะก็ผมชื่อของไอ้มะขามเขาแหละนะครับ จะสังเกตเห็นว่าเนื้อเนี่ยจะไม่มันนะฮะ จะมีความแห้งอยู่เนื้อไม้จะมีความแห้งอยู่ เนื้อไม้จะมีความแห้งนะครับ แล้วก็หลวงพ่อท่านลงอักขระยันไว้เนี่ย จะค่อนข้างเห็นชัด ครับ ลองเทียบดูนะครับไม้เสาตะเคียนตกน้ำมันเนี่ยจะมีความมัน เดี๋ยวผมขอหันหลังนิดนึงนะครับ ทางด้านขวามือนะครับจะเป็น ไม้ตะเคียนทองตกน้ำมันส่วนทางด้านซ้ายมือนะครับ จะเป็นไม้มะขามตายพายนะฮะ จะมีความฉ่ำ ด้านขวามือเนี่ยเนื้อไม้จะมีความฉ่ำเหมือนมีน้ำมันชุ่มอยู่นะครับ ก็รายละเอียดก็ ทีนี้ที่วัดก็หมดไปนานแล้วนะครับที่วัดเปิดจองในราคา300บาทนะครับปิดจองปุ๊บออกขายที่ตู้วัดในราคา500บาท ปัจจุบันนี้น่าจะหมดไปแล้ว น่าจะหมดไปนานแล้วนะครับปี64เนี่ย ราคายังไม่ไปไกลเท่าไหร่นะราคาก็จะอยู่ที่ประมาณ 500 บาทนะครับในปี 2564 ซึ่งผมเองก็ ออกเช่าเนี่ยนะครับ2องค์4องค์เนี่ย4องค์เนี่ยผมไม่เช่าบูชา4องค์เนี่ยทั้งหมด ในราคา เท่าหน้าวัดนะครับ ก็มีอยู่ชุดเดียวนะฮะท่านที่สนใจก็ลองเข้าไป ดูในเว็บไซต์ของ lalurfanpage นะครับเดี๋ยวผมจะลงให้ไว้ซึ่ง ก็ อาจจะมีอยู่ชุดเดียวที่ผมจะมีอยู่ชุดเดียวนะครับ โอเค